ครับสวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมา อ่ามื้อนี้ก็ได้มาวัดป่าบา้นหีนเหิบนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นสถานที่ของวัดป่าบา้นหีนเหิบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสถานที่ของวัดป่าเป็น บา้นหีนเหิบ อ่าเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้องมัน บริเวณวัดป่านี่รู้สึกว่าเงียบเหงาในพี่น้องเนาะ อ่าเจ้าอาวาสเพิ่นอยู่ด้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เข้ามาในวัดป่า เดี๋ยวย่างเบิ่งนำกันไปเรื่อยพี่น้อง อ่าเป็น อ่าพระสวลีนะพี่น้องเนาะเนาะ เป็นวัดสวลี อ่าเป็นพระสวลีนะพี่น้อง เดี๋ยวยางเบื้องด้านพี่พี่น้องมันนะ โอ้นี่เป็นไม้แกะสลักนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นไม้แกะสลัก สวยงามเลย อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งศาลาพี่น้องมัน โอ้ บริเวณวัดเนี่ยกว้างขวางพี่น้อง อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ในศาลาเด้อพี่น้องเด้อ ก็สาธุสาธุสาธุ โอ้กว้างขวางดีไหม
อันใดเอา
สวัสดีครับอาจารย์
ฮะเฮ็ดอยู่ไส
สวัสดีครับ มาถ่ายวัดสวยๆเบิ้งสินะครับ
ถ่ายไปไส
ถ่ายเบิ้งสิละอาจารย์
ออกมาแต่ทางไหน
มาตาบัน นุ่นตุนครับ
อืม
ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะครับอาจารย์ ขออนุญาตถ่ายวัดเด้อขออนุญาตเพิ่นแล้วทั้งน้องเพิ่นล่ะครับ เพิ่นบอกว่าไปถ่ายรถเพิ่นบอกว่าจังซี่เหรอครับ อันนี้กับบริเวณ อ่า ถึงศาลาวัดนะพี่น้องเนาะบริเวณ ศาลาวัด ไทยเพิ่นเบิ่งอ่ะเพิ่นมาทำบุญ อาจารย์ อ่าเพิ่นจะได้มาทำบุญทำทานไทยเพิ่นเบิ่ง ครับ อยู่บ้านของคุณนนตุนเนี่ยนะครับใกล้ๆนะครับ บ่ไกลหรอก โอ้บอกภาษาคือสิคนหลายเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยวสิย่างอ้อมให้พี่น้องเบิ่งมัน อ๋อมีหหมูหน่อย <coughs> นี่บริเวณ อ่ารอบวัดพี่น้อง โอ้ ป่าไม้ เสียวปึ๊ดเลย โอ้ วัดกว้างวัดใหญ่นะพี่น้องเนาะ กว้างขวาง บริเวณ อ่าเดี๋ยวลงไปด้านล่างนะพี่น้องเด้อ
ถ่ายเอาวิวสิ
ครับไทยวิวครับ <laughs> มาคือวัดงามแต่ก็เลยมาไทยเอาครับ ขออนุญาตเพื่อนแล้วล่ะครับ
โอ้
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
ขอหลวงพ่อแล้ว
ขอหลวงพ่อหลวงพ่อไปท้ายรถท่านว่า <laughs> ขอเพิ่นแล้วครับ ขออนุญาตเพิ่นแล้ว
งามแล้วลาหลวงพ่อคนสะอาด
เออเราว่าไปไทยออกให้เบิ่งแหน่ท่านว่า
โอ
เราก็ขออนุญาตแล้วแล้วครับผมก็เลยมาไทยครับ
้
เออ ไปไทยด้านในน้ำเด้อเราบอกก็เลยมาไทยด้านในไปแล้วครับ <laughs> ไปไทยด้านในน้ำแน่ท่านว่า โอ้สุ่มเย็นดี
ฮะ
มีหอนหมูหน่อยโอ้หมูใหญ่
<laughs> หมูหุ่นละ
<laughs> แม่นแม่หมูหรือลูกหมูหรือแม่หมูต้นนี่แม่
บ่ตัวผู้
โอ้
โยกโยโยมันเล่นน้ำมันเลี้ยงตาหน่อยตัวใหญ่พุ่นเห็นว่ามันสบายนั่น
ครับครับครับ ครับ
จักหน่อยก็หาบินบาทน้ำจัน
ครับ
ก้อนไผกันแลน้ำเนาะ
เออผมอยู่บ้านโนนคุณโนนตุนนี่แหละครับ
โอ้
บ่ไกลดอก
วันนั้น วันนั้นคุณ
ครับอยู่บ้านโนนตุนครับ
วันตุน
ครับครับ อ๋อ อ่าไทยวิวสวยๆเบิ่ง เออ เออ อ่าบริเวณวัดป่าก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องซุ่มเย็นดี อ่ากะ ออกพรรษาแล้วแล้วก็บ่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> ก็เป็นคนกะมาวัดคือเก่าแหละแต่ห่างๆครับ
คลิปเลี้ยวคลิปเลี้ยว
ครับครับครับ
ลงคลิป
จิบเลี้ยวครับ <laughs> อ่า ก็มีอาจารย์เพิ่นก็อยู่อ่าทำความสะอาดได้นี่ครับ กุฏิก็หลายหลังอยู่ อ่าหลายหลังอยู่ โอ้มีฮอดอัน หมูพร้อม อ่า ไทยเบิ่งหมูมันก็น่าบัดนี่เป็นจังได หมูในวัดนี่คือสิเป็นวิวงามแท้
โอ้ย
เอา
บ่มาอีกแล้วน้ำ
เออเดี๋ยวกันแรงพูดเงียบๆพูดเราทั้งมา
น้ำ
อันละ
มันบ่มาสองสามมื้อแล้วบ่มีน้ำ
ไทยหมูกัน
ผ่านไหล
เอาหยังอีกเอาหยังอีก
อาจารย์ยุคกุลนี่บ่ครับ
ฮะ
อาจารย์ยุคกุลนี่บ่
คนนี้เหรอ
ครับครับ
เอาหยัง น้ำก็คือตักให้แล้ว
อาจารย์เลี้ยงหมูหอมตัวนี้ ขออนุญาตเด้ออาจารย์เลย <laughs> เอออาจารย์เพิ่นกะมีหมูพร้อมอยู่ในวัดป่าบา้นหีนเหิบเนาะพี่น้องเนาะ
ไปใช้มันก็อยู่น้ำหน้าคนน้ำก้นมาเข้า
บริเวณวัดป่า ครับ
น้ำก็บ่มีสิอาบ
เออเป็นบริเวณวัดป่านี่เป็นป่าจิกป่าหั่งเด้อพี่น้องเด้อป่าจิกป่าหั่งนี่หนาตึ๊บเลย อ่า
คลิปเลี้ยวใส่คลิปเลี้ยว
ป่าจิกป่าหั่ง หลาย
ข้ามมียางออกถีบมันแล้ว
เอา
ไปก็
พาพามันไปมึงดูอาจารย์มันไปจังไหนบัด
งั้นน้ำคนนู้นนี่เหรอ
โอ้มันขึ้นอย่างน้ำข้นดีเถอะวะ
โอ้ย
อืม
<laughs> พูดละ
อ่า เอิ้นไปก็สิไปที่ละเนาะ
ไปเหรอ
เออพอเอิ้นไปก็สิไปที่ละนั่นน่ะ โอ้
ไปไปมันไปนั่นน่ะ ไปแล้วน้ำคนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยบัดเนี่ย
มามา
เราเราเอิ้นไปดูอาจารย์มันสิไปเจ้าวะเนี่ย
นั่น
มาดู
ที่ไทยยางน้ำก้นเจ้าเนี่ย
มา หยุดอยู่หัน
นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหมแลน
แล้วมันไป ไปน้ำอาจารย์แล้วมัน
นั่น
ครับพี่น้องกะจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวยมีเงินร้อยล้านพันล้านเด้อ อ่าขอฝากคลิปนี้ไว้น้ำแน่พี่น้อง สวัสดีครับ